ครับ สวัสดีครับ พบกับผม Peter ปัญญวี Channel นะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดต เมล็ดทุเรียนนกนะครับ ที่ผมเพาะไว้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะครับ ก็ประมาณ สิบ วันครับ ที่ผม เอาแช่ไว้ใน แกลบ ก็คือว่าเอาแกลบเนี่ย เอาแกลบมามาทำการ เพาะนะครับ เพื่อให้รากเขางอกออกมาก่อนนี่นะครับ หนึ่งอาทิตย์กว่าๆประมาณสิบวันนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ พอดีเมื่อวานลองคุยๆดูเห็นรากเขาออกมาก็เลยวันนี้ก็เลย จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ครับ รากเขาออกแล้วนะครับ อย่างนี้ คิดว่าผมคิดว่านะครับ เราก็รู้แล้วว่ารากเขาอยู่ด้านนี้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เขาจะ ผลิตยอดออกมานะครับ ก็ เดี๋ยวจะลอง เดี๋ยวผมจะลองเอา ไปเพาะในถังในถุงดูนะครับ ในถุงเพาะเนี่ยครับ ผมเตรียมไว้ นะครับ สามถุงนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่า เม็ด ที่มันงอกมารากสั้นๆแบบนี้มันจะเจริญเติบโตให้เราไหม นะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะครับ แต่ว่า มันก็ยังมีบางอันนะครับ ที่ยังไม่งอกออกมา แต่ว่า ก็เหมือนจะ เริ่มแทงออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วผมก็สังเกตนะครับว่า บางอันนี่ เหมือนจะ อันนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นส่วนที่เป็นยอด ทำไมถึงพูดอย่างนั้น นี่ครับ นี่ เพื่อสังเกตนะครับ เพราะว่าด้านนี้นะครับ อ่า ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นะครับ ด้านนี้เขาเหมือนจะเป็น รากออกมานะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่มี วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนี่ยครับ อันนี้เหมือนรากนะครับ ส่วนด้านนี้ เหมือนจะเป็น เป็นหน่อ เป็นยอดมันนะครับ นี่ครับ ยังมีอีกหลายเมล็ดนะครับ แต่ว่าผม ล้างแล้วก็ อันนี้พอดีเอาน้ำฉีดเข้าไปนะครับ เพราะว่ากลัวจะตอนที่ ดึงขึ้นมาอย่างเงี้ย กลัวอันไหนที่มันมีรากแล้วมันจะ ทำให้รากเขาหักไปได้นะครับ นี่ครับ เมล็ดนี้รู้สึกว่า จะ ยังไม่งอกนะครับ แต่ว่ามันก็มีรอยแตกร้าว นี่ครับ แตกออกมา เหมือนกำลังจะมีรากแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะนำเมล็ดนะครับ ประมาณนี้ที่มันลอกงอกรากออกมา นำไปเพาะดูนะครับสามถุง สามเมล็ดนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอล้าง อันนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ นำเมล็ดไปใส่ถุงแล้ว เดี๋ยวเรามาชมกันแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ ครับนี่นะครับ ก็ เอาเม็ดนี้นะครับ เพาะลงไปนะครับ สักครู่ครับ อย่างนี้เลยนะครับ ต้องค่อยๆหน่อยนะครับ กลัวรากเขาหัก ยังอยู่ยังอยู่ราก แป๊บนึงครับรู้สึกว่ามันจะ คืออยากให้มันลงไปมิดๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอโทษทีครับ นี่นะครับ เอาลงไป อย่างนี้เลย นะครับ ประมาณนี้ นะครับนี่ก็อีกอันหนึ่ง อ่าก็เป็นอันเสร็จนะครับ สามอันนี้เดี๋ยวผมจะเพาะไว้ก่อนส่วน ที่เหลือนี้ผมจะ เอาไปหมกไว้เหมือนเดิมให้เขาออกรากยาวๆก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวสาม สาม สามอันนี้ผมก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วย เดี๋ยวได้เรื่องยังไงเกี่ยวกับทุเรียนป่านี่ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับทุกคนที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ